สวัสดีค่ะ ในความเป็นจริง ของการเดินทาง ไม่ว่าอย่างไรสักวันต้องถึงวันสิ้นสุด ในการเดินทาง ของคนสองคน จะช้าจะเร็วสุดท้ายก็ต้องแยกจาก วันนี้ทั้งเธอและฉันต่างสุดหนทาง แต่ฉันเข้าใจและคิดว่าเธอ ก็คงจะเข้าใจ อย่างน้อยเราก็เคยได้ใช้วันเวลาขอบคุณค่ะ อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจเคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา สวัสดีด้านบนด้วยนะคะขอบคุณค่ะโบกมือได้นะคะ บนการเดินทาง ของเธอ มีทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตารวมปนเป แต่ฉันขอจำไว้เพียงแต่สิ่งดี ปล่อยทิ้งทุกความเสียใจไว้ในอดีต วันนี้ทั้งเธอและฉันต่างสุด แต่ฉันเข้าใจและคิดว่าเธอ จะเข้าใจ อย่างน้อยเราก็เคยได้ใช้วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจเคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา วันหนึ่งบังเอิญนั้นเราพบกันรอยยิ้มจะยังอยู่ บาดแผล ต่างลืมไปหมดแล้ว อย่างน้อยเราก็ ได้ใช้วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจเคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา สวัสดีค่ะ พอโปอะไรนั่นนะคะโฟมเหรอคะสวัสดีนะคะสวัสดีด้านบนด้วยนะคะชั้นอะไรนะคะนี่ชั้นอะไรคะชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะชั้นสามชั้นสามนะคะใส่สั้นๆไม่ต้องยืนนะคะ โอ้เห็นเลยข้างบนนะคะถ้าใส่สีเขียวจะยินดีมากเลยนะคะก็สวัสดีนะคะเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มาในงานสปาชานะคะสวัสดีวันแม่ด้วยนะคะเป็นวันหยุดชดเชยนะคะหลายๆคนก็หยุดพาแม่มาเที่ยวนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูโปรโมชั่นนะคะกับทางเรานะคะซื้อให้แม่นะคะเพราะว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะก็เขาเรียกว่าเวลาทานอาหารเข้าไปก็จะเกิดอาการลดยากมากขึ้นนะคะเพราะว่าย่อยไม่เต็มที่นะคะก็ซื้อโปรโมชั่นนี้ได้นะคะก็มีโปรโมชั่นหลายแบบหลายอย่างนะคะแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสปาชานะคะวันนี้ zani เอาเพลง สนุกสนุกอื่นๆมาฝากอีกนะคะสวัสดีด้านบนนะคะยิ้มหวานเลยนะคะระวังกระโปรงนะคะ ค่ะ อยากเห็นนะคะไม่เป็นไรยืนได้สบายมากเลยคนดูก็พร้อมนะคะ <laughs> เอาเพลงหนึ่งมาฝากนะคะเป็นเพลงสนุกสนุกนะคะชื่อเพลงว่าระยะปลอดภัยค่ะจากพี่วาดค่ะ ใครลองได้ช่วยกันนะคะเฮ้ ตบมือได้นะคะช่วยกัน ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร หายใจลึกๆแล้วค่อยร้องนะคะ วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจกันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้เป็นวันดีๆ เท่านั้น อ้าวว่ามามีบรรยากาศฝนตกรถติด ช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเราเข้ามาได้ค่ะเข้ามายืนนะ อยากให้มันเป็นยังไง จะนั่งจะนอนอย่างไรเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอะไรไม่นาน จะช้าจะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง อยากให้มันเป็นยังไง จะนั่งจะนอนอย่างไรปวดเนื้อเมื่อยตัวอย่างไรไม่นานไม่ช้าก็คงจะคลายมีพร้อมแค่เรื่องดีๆเธอพร้อมที่จะยินดีไหม มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร บิ้วแขกหน่อยแล้ว เอามือไปแตะหน้าผากว่า เอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ก็แค่ไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปจะทำอย่างไรอยากหยุดเวลาไว้ ในวันที่มันปลอดภัย มีเธอที่เคียงข้างกาย สองเรา โยกได้ในด้านบนนะคะ เอาช่วยกันเซ็นทรัลลาดพร้าวว่ามา มีบรรยากาศฝนตก ยังมีมือเปล่าว่างอยู่เขาบอกร้องไม่ได้ แค่ฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นที่เธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ขอบคุณค่ะ ระยะปลอดภัยนะคะจากว่านนะคะ เวลาเราเป็นนักร้องนะคะเวลาเราส่งไปนะคะ เขาไม่ร้องนะคะ อายก็อายนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะยินดีเดี๋ยวจะเอาเพลงต่อไปนะคะเราจะยื่นให้ทางโซนนั้นร้องตลอดเลยนะคะก็เอาเพลงอีกเพลงมาฝากเป็นเพลงสากลคิดว่าเพลงนี้คงจะได้ยินกันทั่วประเทศแล้วนะคะ ชื่อว่า Price Tag ค่ะลองฟังดูกัน เอาช่วยกันเฮ้ย อ๋อ อาจจะเป็นสากลก็ได้อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะลองดู Seems like everybody got a price. I wonder how to sleep at night when the sale comes first and the truth comes second. Just stop for a minute and smile. Why everybody so serious? Acting so damn mysterious. You got your chains on your eye and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody looks to the everybody looks to the right. Can you feel that? Yeah, we better with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. And about the heart. And about the yeah. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take it back in time. We'll miss a mess all your night. When it all slow flow and video, oh, am I the only one getting time? Why everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we be feeling alright. Everybody looks to the everybody looks to the right. Yeah, we better be love tonight. It's not about us. We don't need you. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag and about the heart to shake the shake and about the yeah, bubbling, bubbling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. Come on. Hey. คิดซะว่ามีแรปเปอร์มานะ Says 3 times and guess what? In 30 seconds I'm leaving the price. Like this, man, you can't put a price on a เอาช่วยกันท่อนสุดท้าย One, two, three. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag and about the heart, cha-ching, cha-ching, and about the yeah, but bling, but bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag and about the heart, cha-ching, cha-ching, and about the yeah, but bling, but bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag and about the cha-ching, cha-ching, and about the yeah, but bling, but bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag.
ขอเสียงปรบมือเลยแล้วกันนะคะต้อนรับ zani